สวัสดีค่ะนักศึกษาชุดวิชานี้เป็นชุดวิชา 99412 หลักการและการบริหารเครือข่าย หลักการและการบริหารเครือข่ายนี้เป็นชุดวิชาในหมวดวิชาเฉพาะของหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์วิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ เอกสารการสอนชุดนี้เนี่ยได้รับการปรับปรุงเนื้อหาให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันโดยการปรับปรุงครั้งนี้เป็นครั้งที่ 1 ซึ่งถูกนำมาใช้ในปีการศึกษา 2567 คำอธิบายชุดวิชานี้จะพูดเกี่ยวกับเครือข่ายการสื่อสารแบบต่างๆตัวการที่ใช้ในการเครือข่ายการคำนวณ traffic การวางแผนการขยายการใช้เครือข่าย ความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลในเครือข่ายการประยุกต์เครือข่ายและการบำรุงรักษาตลอดจนแนวโน้มการบริการเครือข่าย ผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชานี้ก็คือเพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับเครือข่ายการสื่อสารแบบต่างๆเพื่อให้สามารถวิเคราะห์การวางแผนการขยายการใช้เครือข่ายให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการบำรุงรักษาเครือข่ายความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลในเครือข่าย และเพื่อให้เกิดแนวคิดเกี่ยวกับการให้บริการข่าวสารข้อมูลและแนวโน้มเทคโนโลยีการบริการเครือข่าย เนื้อหาของชุดวิชานี้มีทั้งหมด 15 หน่วย โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็น2เล่มหรือก็คือเล่มที่ 1 ก็คือหน่วย เล่มที่ 1 นะคะก็คือหน่วยที่ 1ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารจัดการเครือข่ายเราก็จะพูดในเรื่องของ Introduction ต่างๆซึ่งเกี่ยวกับการบริหารจัดการเครือข่ายในหน่วยที่ 2 ก็จะพูดเรื่องของแบบจำลองมาตรฐานการสื่อสารบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น OSI Model TCP/IP ส่วนหน่วยที่ 3 ก็จะพูดเรื่องโปรโตคอลและการจัดการโปรโตคอลก็จะพูดโปรโตคอลต่างๆที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับ เครือข่ายและการบริหารจัดการส่วนหน่วยที่ 4 ก็เป็น Topology และตัวกลางก็จะพูดเรื่องของ Topology การเชื่อมต่อ แล้วตัวกลางต่างๆที่ถูกนำมาใช้ในเครือข่าย ในหน่วยที่ 5 ก็เป็นการจัดสรร IP address ก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับ IP address IPv4 แล้วก็ IPv6 แล้วก็การจัดสรร IP address ในเครือข่ายที่เกิดขึ้นส่วนในหน่วยที่ 6 ก็จะเป็นอุปกรณ์เครือข่ายและการออกแบบระบบ อุปกรณ์เครือข่ายและการออกแบบระบบนี้ก็จะพูดตั้งแต่เราเตอร์การทำงานของเราเตอร์การทำงานของสวิตช์การเชื่อมต่อ ในหน่วยที่ 7 ก็พูดเรื่องการทำงานของระบบ LAN การทำงานของระบบ LAN ก็จะพูดว่า LAN ตั้งแต่ LAN ถูกประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็มีการเชื่อมต่อยังไงในเครือข่าย ทั้ง LAN ปกติ ทั้ง LAN แบบไร้สายและแบบมีสายโอเคนะคะ พอในเนื้อหาในเล่มที่2เนี่ยในเล่มที่ 2 ก็จะเป็นหน่วยที่ 8 ถึง 15 ในหน่วยที่ 8 เนี่ยก็จะพูดเกี่ยวบริหารจัดการบัญชีผู้ใช้และทรัพยากรของเครือข่าย ก็จะพูดตั้งแต่การจัดการบัญชีผู้ใช้การ แล้วก็การดูแลทรัพยากรในเครือข่าย การกำหนด บัญชีผู้ใช้ในเครือข่ายต่างๆ ในหน่วยที่ 9 ก็จะเป็นเรื่องการบริหารการจัดการอุปกรณ์ IoT บนระบบเครือข่าย ก็อย่างที่เราทราบกันว่า IoT เนี่ย นอกจากคอมพิวเตอร์ธรรมดาแล้ว ตอนในปัจจุบันเราจะต้องมี IoT ที่มาทำการเชื่อมต่อในระบบเครือข่าย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี ระบบบริหารจัดการอุปกรณ์ IoT เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็หน่วยที่ 10 เนี่ยจะเป็นเครือข่ายที่ถูกกำหนดโดยซอฟต์แวร์ เครือข่ายบางอย่างเนี่ยโอเค ก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นเครือข่ายที่ถูกกำหนดโดยฮาร์ดแวร์ แล้วตรงนี้ก็ในหน่วยที่ 10 ก็จะพูดของเครือข่ายที่กำหนดโดยซอฟต์แวร์เข้ามา ส่วนหน่วยที่ 11 ก็ที่เราขาดไม่ได้ก็คือหน่วยที่ 11 ก็คือรักษาความมั่นคงปลอดภัยของเครือข่าย ในระบบเครือข่ายนอกจากเราทำการ set up แล้วเรามีการบริหารจัดการแล้วเราต้องมีการรักษาความมั่นคงปลอดภัย เพื่อให้เครือข่ายสามารถทำงานได้ตามปกติ ในหน่วยที่ 12 เราก็จะมาทำการวินิจฉัยข้อบกพร่อง และการจัดการการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระบบเครือข่าย ส่วนในหน่วยที่ 13 ก็นอกจากวินิจฉัยข้อบกพร่องในหน่วยที่ 12 แล้วพอหน่วยที่ 3 เราต้องมีแผนกู้คืนภัยพิบัติ ของเครือข่าย และการจัดการระบบเครือข่ายบนคลาวด์ หน่วยที่ 14 ก็เป็นจากการจำลองและการจัดการเครือข่าย การจำลองและการจัดการเครือข่ายก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องมีซอฟต์แวร์ หรือมีโปรแกรมเข้ามาทำการจำลองเครือข่าย เพื่อที่เราจะสามารถสร้างเครือข่ายจริงได้ ส่วนหน่วยที่ 15 เราก็จะนำซอฟต์แวร์ หรือโปรแกรมเข้ามาตรวจสอบและวิเคราะห์เครือข่าย เพื่อทำการปรับปรุงเครือข่ายให้ดีขึ้น ตอนนี้ทั้ง 15 หน่วยเนี่ยนักศึกษาต้องมีแนวทางการศึกษาก็คือว่าเราจะมีสื่อการสอนใช่ไหมคะมันจะมีเอกสารการสอนก็คือทั้ง 15 หน่วยนี้ แล้วก็มีแบบฝึกปฏิบัติ แบบฝึกปฏิบัตินี้ก็เป็นแบบฝึกปฏิบัติก่อนเรียนและหลังเรียนในแต่ละหน่วย มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประจำชุดวิชา มีกิจกรรมฝึกปฏิบัติทักษะด้วยตัวเอง แล้วก็เราจะมีกิจกรรมฝึกปฏิบัติเสริมทักษะภาคสนาม การประเมินผลของชุดนี้ก็ประเมินได้จากการประเมินผลตนด้วยตนเองก่อนเรียนและหลังเรียน ประเมินผลจากกิจกรรมและแนวตอบท้ายเรื่อง ประเมินผลจากกิจกรรมฝึกปฏิบัติเสริมทักษะด้วยตัวเอง ประเมินผลจากกิจกรรมฝึกปฏิบัติเสริมทักษะภาคสนาม แล้วก็จากการสอบไล่ประจำ ภาคการศึกษา เนื่องจากชุดนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือพูดง่ายการประเมินผลสอบจะมีการสอบตามภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีจะ 40% ภาคปฏิบัติ 60% ภาคทฤษฎีนี้ 40% นักศึกษาจะต้องทำได้เกิน 60% เพื่อทำการผ่านของภาคทฤษฎีส่วนภาคปฏิบัติ 60% นี้นักศึกษาก็ต้องทำได้เข้ามาฝึกปฏิบัติและสามารถฝึกปฏิบัติทำได้เกิน 60% ของภาคปฏิบัติ สิ่งที่จะ คะแนนทั้งสองส่วนนี้นักศึกษาสามารถเก็บไว้ได้ตลอด นึกออกไหมคะทั้งสองส่วนนี้จะแยกออกจากกันสามารถเก็บไว้ได้ตลอดโดยผลการสอบเนี่ยจะแบ่งออกเป็นว่าถ้านักศึกษา จะผ่านชุดนี้ได้นั่นหมายความว่านักศึกษาจะต้องผ่านทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นักศึกษาถึงจะผ่านชุดนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องสอบให้ได้ทั้งสองส่วนให้ผ่านได้ทั้งสองส่วนแล้วในกรณีที่นักศึกษาอยากได้ Honor นักศึกษาก็ต้องได้ Honor ทั้งสองส่วน ถึงจะได้ Honor นะคะ สุดท้ายนี้นะคะเนื่องจากชุดวิชานี้มีด้วยกัน2ส่วนคือภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นอกจากนักศึกษาต้องไปสอบภาคทฤษฎีตามตารางที่มีอยู่แล้วรบกวนนักศึกษาตรวจสอบภาคปฏิบัติด้วยนะคะในช่วงของเวลาแล้วก็เข้ามาที่มหาลัยฝึกปฏิบัติขอให้นักศึกษาโชคดีในการเรียนชุดวิชานี้นะคะสวัสดีค่ะ